กับคิมก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าไปซ่อมไมค์กันนะอืมจ้ะ
ค่ะก็วันนี้เราก็มาเป็นมาเปิด
อ่า
กองวิกสามค่ะเอ้ยเปิด
เปิดบิ๊กวิกสาม
วิกวิกสาม
ครับผมละครสำหรับละครของเราก็จะ
ค่ะ
on air ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมครับ ก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยากดูแล้วนะ
ใช
นะฮะเดี๋ยว่วันนี้ก็จะได้ชม teaser กันครับผม
ค่ะ
คนจับตาฉากกุ๊กกิ๊กอะไรของเราไหมครับ
จับตาสีดีค่ะ <laughs> เพราะว่าเราก็เต็มที่กันมากเลยเนาะแล้วก็รับรองว่าเรื่องนี้ได้ได้ฟินกันแน่นอนนะคะ
ใช่
แล้วกระแสเรตติ้งคู่จิ้นคืนมาอะไรอย่างงี้เนาะ
หวังว่าครับผม
หวังว่า
นะอืม
อ่า อันนี้ก็เหมือนเป็นการรวมตัวแฟนคลับเราอีกครั้งหนึ่งแบบ
ใช่ครับเอ่อแฟนคลับเยอะมากจริงขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมตื้นตันอีกแล้วเรา
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจเนาะ
ใช่
อ่ะโอเคอ่ะทั้งคู่มีข่าวว่าไปจูบกันที่เสม็ดยังไงคะทั้งคู่
<laughs> ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีค่ะอันนั้นคือเราก็ไปกันจริงค่ะก็อย่างที่บอกว่าเราก็ไปไปเที่ยวกันเพราะว่าเราก็ว่างกันเนาะ
ใช่
ก็เลยไปแต่ว่าอย่างนั้นไม่ไม่มีแน่นอนค่ะ
มันมีช็อตที่อยู่กันสองคนหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่มีครับอย่างที่เห็นก็คือไปไปไปกันหลายคนใช่แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันทั้งหมดหลายๆคน
ไม่มีค่ะ
อันนั้นไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานหรืออะไร
ไปไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวค่ะ
ปกติแล้วไปด้วยกันเป็นแก๊งๆตลอดใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
กลัวคนของเราเข้าใจผิดไหมครับพี่คิม
ไม่อะค่ะ
อ่ะล่าสุดมีข่าวว่าผู้ใหญ่ห้ามออกงานคู่กันเพราะคุณจะเป็นประเด็นจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะเป็นเพราะว่าคิวอาจจะไม่ตรงกันแต่ว่าวันที่สิบเก้านี้ค่ะได้ได้เจอกันแน่นอนค่ะ
เออใช่ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวก็มีมีเรื่อยๆค่ะเป็นเป็นช่วงช่วงมากกว่า
หมากเบื่อไหมคะมีข่าวเพราะเขาก็มีแฟนแล้วไง
เบื่อไหมครับ <laughs> ก็ชินแล้วครับไม่เป็นไรครับผมอืมก็นั่นแหละเรื่อยๆครับผม
อ่ะแล้วของเราล่ะคะเห็นคนเก่าเขายัง ขึ้นทวิตเตอร์ว่าเคยเป็นไหมที่เลิกแฟนไปแล้วแต่ไปดูไอจีเขาตลอดอ่ะเขาเลยลอยคนก็เลยมองว่าเขาเป็นหมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มั้งไม่ใช่มั้งครับผมผมส่วนตัวไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นครับ
ยังได้คุยกันบ้างไหมคะเดี๋ยวนี้กับวิว
ยังได้คุยกันบ้างบ้างครับผม
ในฐานะอะไร
ในฐานะเพื่อนเหมือนเดิมครับ
เพื่อนเหมือนเดิมหรือเพื่อนไม่เหมือนเดิม
เพื่อนเหมือนเดิม
เราไม่มีคำว่าสนิท
ฮะ
ไม่มีคำว่าสนิท
เพื่อนเหมือนเดิม
เราจะพักใจไม่ที่วิวหรือว่าหาคนใหม่หรือยังไงคะ
ตอนนี้ก็ขอขออยู่กับตัวเองให้มันมากๆดีกว่าครับผมก็ก็อยากอยู่นิ่งๆบ้าง
ชินกับการอยู่คนเดียวหรือยังตอนนี้
มันชินกับการเป็นคนอยู่คนเดียว ร้องทำไมเหรอ
เออเราทำไม
ก็ชินก็ก็ก็ถือว่าปรับตัวได้ครับ
อ๋อโสดสนิทตอนนี้
ครับ
เหรอ
มันก็ต้องมีเหงาอะไรอะไร มันก็ต้องมีเหงากันบ้างครับเป็นธรรมดาแต่ว่าคนเรามันเรื่องนี้มันเรื่องเล็กครับผม
ไม่ได้รอใคร
เดี๋ยวก็ผ่านไปได้
ไม่ได้รอใครนะ
ไม่รอใคร
ด้านคิมนะคะเป็นไงบ้างคะกับพี่เจฟตอนนี้หวานไหมคะ
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนเดิมค่ะ
ยังไปยังไปซ้อนมอเตอร์ไซค์พี่เจฟอะไรอย่างงี้อยู่บ้างไหม
ไม่ไม่ค่ะ ก็มีครั้งเดียวแล้วก็แล้วก็ไม่ได้ซ้อนอีกเลย เพราะว่าฝนก็ตกบ่อยด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซ้อน
มีติดต่อเป็นเพื่อนให้หมากบ้างไหมคะเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนหนูอ่ะ ไม่ชอบ พูดไม่ถูกเลย ไม่มีไม่มีค่ะ พี่หมากเขาจะเงียบๆของเขา
หรือว่าไม่อยากให้เพื่อนเราคบหมากไม่อยากไม่อยากให้เพื่อนเรา
ค่ะ
อ้าว
กลัวเพื่อนเราเสียใจว้ายไม่ใช่
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าตอนวันแม่ไปไปที่ผ่านมาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปวัดฉันมา
ค่ะ ทุกปีอยู่แล้วค่ะ ก็ถือว่าเขาก็เป็นแม่คนหนึ่งสำหรับเรา เพราะว่าเรามาอยู่ตรงนี้ก็เพราะเขาก็ถือว่าเป็นเป็นผู้มีพระคุณนะคะ
เหมือนไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นสะใภ้อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่อะค่ะ เป็นอย่างนี้ทุกปีอะตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะแบบว่าคุยกับพี่เจษด้วยซ้ำ
แล้วทางพี่เจนล่ะคะมีไปไหว้คุณแม่อะไรเราบ้างไหมคะ
โอ้ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ค่ะ อยู่กับคุณพ่อ แต่ก็แต่ก็อาจจะส่ง message หาหาคุณพ่อบ้าง
โอเคนะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จริงๆสารภาพเลยว่าวันนี้มามาเป็นติ่งตัวเองมาก
จริงเหรอ
เจอตัวเองเสร็จก็จะไปนครปฐมแล้ว
อ้าวไปทำอะไรครับ
มี อี พี สามสัญจร
อ๋ออ๋ออ๋อขอบคุณมากเลย
แต่วันนี้เป็นไงคะ
ครับ
แฟนคลับดีใจอ่ะ
แฟนคลับเยอะมากก็ ดีอ่ะรู้สึกดีครับผมก็ได้มีโอกาสได้มาเจอแฟนคลับในวันนี้แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเจอบ้าน เอ็ม เค หมากคิมได้มารวมตัวกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับผมก็รอลุ้นละครกัน on air สามสิบเอ็ดสิงหาครับ
ค่ะหลายคนถามว่าหายไปไหนมาหลายเดือนเหลือเกิน
หายไปหายไปไหนมาถ่ายละครถ่ายละครใช่ตอนก็อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้มันมันมันเร่งแล้วก็ก็รีบอัดอัดอัดถ่ายให้ให้เสร็จครับผม
อ๋อวันนี้ผอมลงนิดนึงมาคะ
ไม่เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิม
ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้
ครับผมก็ทำงานเยอะครับผม
ค่ะต้นรักริมรั้วแล้วกันค่ะหลายคนแบบรอมันสนุกขนาดไหนคะ
ครับผมก็เรื่องนี้ไม่มีไม่มีผิดหวังแน่นอนครับเพราะว่าพวกเราเอ่อได้คุยกันแล้วว่าทุกคนต้องมีความสุขที่ได้ดูเพราะว่าเราเวลาแสดงเนี่ยเรามีความสุขมากเราสนุกมากสนุกไปกับมันแล้ว
ค่ะ
ผมเชื่อว่าคนดูจะได้รับความสุขนั้นด้วยครับ
แต่หลายคนจะแบบเอ๊ะมีข่าวด้วยกันแล้วจะยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
มีข่าวก็อาจจะเป็นธรรมดาครับผมก็คงจะคงจะได้คู่จิ้นอีกทีมั้ง
อ่า เอ็ม เค
เอ็ม เค
ก็ตรงไปกินสุกี้เลย
ใช่
เห็นบอกว่ามีฉากแบบฟินๆเยอะมากเรื่องนี้
อะไรใช่ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นฉากเอ่อก็กุ๊กกิ๊กพระนางแบบแบบ comedy ครับผมอืม
ทำอย่างอาโนเน่
ใช่ล้มทับกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อยากล้มทับด้วย ค่ะพูดถึงโปรเจกต์ต่อไปค่ะมีวางตัวไหมคะ
ครับผมก็ได้คุยกับทางช่องแล้วนะครับก็จะน่าจะได้เล่นเรื่องของพี่นกสินใจของค่ายเมตตาครับ
ค่ะก็คงจะได้เปิดกล้องเร็วๆนี้
คงจะได้เปิดกล้องเร็วๆนี้ครับก็เรื่องพบรัก
ค่ะหลายคนแบบว่าเอ๊ะเจมส์จีกับหมากนี่เล่นละครเรื่องเดียวกันได้ไหมคะแบบใกล้ๆกันอะไรเงี้ย
โอ้ถ้าถ้าถ้า ถ้าทางผู้ใหญ่เห็นว่าเหมาะสมผมก็โอเคครับ
ค่ะก็เล่นได้อยู่แล้วเนาะ
อืม ได้อยู่แล้ว
คนละคนละคนกัน
คนละคนกันเล่นเป็นแต่แต่หน้าเหมือนกันจริง หน้าเหมือนกันจริง
ตัวตัวหน้าเซเว่นน่ะเหมือนกันมากเลยเนาะ
<laughs> ดูไกลๆนี่ใช่เลย
อืมค่ะเรื่องหัวใจเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ฮะ ตอนนี้โสดครับผม
จริงเลย
ครับ
เล่นกีฬาอย่างเดียว
ใช่ก็ทำวันๆทำแต่งาน
ค่ะที่เป็นข่าวก็ไม่ใช่เลยเนาะน้องพรีมอะไรบ้างอะไรบ้าง
ครับ อ๋อไม่มีไม่มีครับตอนนี้โสดอยู่คนเดียวครับ
ค่ะฝากถึงแฟนคลับ เอ็ม ตัวเดียวแล้วก็ เอ็ม เค ด้วย
ครับผมสำหรับแฟนคลับนะสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับไม่พลาดนะครับอย่าพลาดรีบกลับบ้านไปเปิดทีวีดูนะครับละครต้นรักริมรั้วครับหวังว่า จะมีความสุขกันทุกคนครับ
เขาบอกว่าพี่หมากหล่อแน่นอนวันนี้หล่อมาก
ครับ จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เออเฮ้ยจริงๆครับ
สวัสดีครับคิม วันนี้เป็นการเปิดวิกสามเรามาเป็นตัวแทนจากเรื่องอะไรครับคิม
เรื่องต้นรักริมรั้วค่ะกับพี่หมาค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างเรื่องราวเรื่องนี้พูดถึงให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังนิดนึง
ก็ถือว่าเป็นละครที่กุ๊กกิ๊กน่ารักแล้วก็ได้จิ้นกันแน่นอนค่ะสำหรับเรื่องนี้ดูสบายๆไม่เครียดค่ะแล้วก็แล้วก็ให้ความรู้แต่แก่คนดูได้เยอะเหมือนกันค่ะแต่ต้องตั้งใจดูมากๆนะคะวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ค่ะ
ครับ ครับ เออแล้ว character เรื่องนี้ของเราเป็นยังไงบ้างครับคิม
เป็นสาวทำงานค่ะสาวบ้าทำงานจนลืมนึกทุกอย่างไปค่ะว่าจริงๆแล้วความรักมันอยู่แค่
อ่า
ใกล้ๆนี่เอง
ครับแล้วมาประกบคู่กันนี้แบบว่า คนก็บอกว่ายิ่งแบบยิ่งจิ้นกันมากขึ้นว่ายังไงบ้างครับคิม
ต้องรอดูค่ะอาจจะไม่จิ้นก็ได้ไม่รู้ต้องรอดูค่ะ
เออ ครับตอนนี้ถ่ายได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับคิม
ตอนนี้จะจบแล้วค่ะเหลือแค่คิวเดียว
จบแล้ว ครับก็คือเดือนสิงหาได้ดูกันแน่นอน
แน่นอนนะคะ
แน่นอนเลยเนาะพร้อม คาดหวังกับเรตติ้งขนาดไหนครับคิม
คิมจะคาดหวังกลางๆค่ะสำหรับทุกเรื่องเพราะว่า
ครับ
เราก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดแบบเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องต้องขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็เราก็ตั้งใจทำงานกันทุกคน
ครับ
แล้วก็ฝากด้วยละกันนะคะสำหรับต้นรักริมรั้ว
ครับโอเคครับคิมขอบคุณมากครับ
ค่ะสำหรับวันแม่ปีนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ร่ำรวยนะคะ แล้วก็ลูกๆทุกคนนะคะ รักคุณแม่ให้มากๆนะคะ